นะครับจบไปแล้วนะครับขออนุญาตทบทวนนิดนึงนะครับก็ต้องเน้นให้ทราบอย่างนี้ก่อนวิทยากรท่านแรกนะครับ พี่แมวนะของเรานะครับท่านก็ทำงานในส่วนของผู้สำนักงานบัญชีมาก่อนนะครับแล้วท่านก็บอกว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นแล้วว่างานประกันชีวิตจริงๆไม่ได้ยากเลยนะครับคนที่พูดเก่งพูดไม่เก่งนะครับก็สามารถทำงานนี้ได้นะครับต้องบอกว่าในส่วนซัมซุงเองเรามีระบบในการบริหารที่ดีนะครับเรามีหัวหน้างานที่ดีเรามีแบบประกันที่ดีนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ ในส่วนของวิทยากรท่านแรกจบไปแล้วนะครับเราก็เข้าสู่วิทยากรท่านที่สองนะครับซึ่งต้องบอกว่าวิทยากรท่านนี้นะครับก็มีเขาเรียกว่ามีความน่าตื่นเต้นของงานไม่แพ้กันนะครับขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะครับท่านบอกว่าท่านเป็นอดีตสาวแบงค์นะครับแล้วก็มีความเชื่อว่าอาชีพเดียวนั้นไม่พอนะครับ ในยุคนี้ด้วยนะครับแล้วก็ท่านบอกท่านเริ่มงานนะครับที่เข้ามาสู่ธุรกิจประกันชีวิตนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคมปีห้าเก้านะครับเก็บเบี้ยประกันไปแล้วมากกว่า สิบเอ็ดจุดสอง ล้านบาทนะครับคติพจน์ประจำใจนะครับต้องบอกว่าจะเสียหายอะไรไหมนะครับถ้าเรามีรายได้มากกว่าหนึ่งทางนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเชิญทุกท่านพบกับคุณปราณีอิทธิกุสุมานนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวสวัสดีครับท่านวิทยากรครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขอให้ท่านวิทยากรนะครับแนะนำตัวกับผู้ชมทางบ้านนิดนึงนะครับ
ค่ะ ดิฉันปานีอิทธิกุสุมานค่ะ สำนักงานบ้านฉางพลาค่ะ ท่าน จี เอ็ม นันทินีศรีธาราม แล้วก็ ผู้ที่พาดิฉันเข้าสู่วงการนะคะ เจ๊กบค่ะ ณฤมลเจตวัฒนะค่ะ
อ่านะครับสวัสดีนะครับ
<laughs> ค่ะ
ก็ขออนุญาตเรียกพี่เสียมนะครับอ่าขออนุญาตเรียกพี่เสียมนะครับเอ่ออย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไปนะครับพี่เสียมบอกว่าในอดีตเนี่ยพี่เสียมเคยทำงานแบงก์มาก่อน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
สอบถามหน่อยได้ไหมครับคำถามเดิมๆเลยเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะ
จังหวัดระยองเรียนที่
ก็เรียนที่ระยองค่ะ
ระยองโตที่
ระยองค่ะ
ระยองแล้วก็ทำงานที่
ระยองค่ะ
ระยองโดยตลอดเหมือนกันเหมือนวิทยากรท่านแรกนะครับอยู่อยู่ภาคเหนือมาโดยตลอดโอเคนะครับเอ่อ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เราเรามีความฝันหรือมีเป้าหมายยังไงครับในการที่เราเข้าไปร่วมงานกับสายอาชีพแบงก์จบมาทางด้านนี้เลยไหมครับ
ก็ตอนแรกจบมาใหม่ๆก็อยากอยากทำงานอะไรก็ได้ค่ะ อะไรก็ได้ ทีนี้ว่าพอดีว่าจังหวะนั้นก็ได้ได้ได้เข้าไปทำงานในแบงก์
ครับ
ก็โดยจากการที่มีคนเขา ชักชวนเข้าไปทำก็เลยลองเข้าไปสอบดูก็ก็ก็ได้
อ่าสอบแล้วก็ได้เลยแสดงว่าเริ่มต้นเราก็บอกว่าจริงๆก็ไม่ได้เลือกเพราะว่าผมเข้าใจว่าปกติสมัยเด็กๆเนี่ยก็จะมีความฝันว่าอยากเป็นพยาบาลอยากเป็นครูเราไม่ได้บอกว่าเด็กๆเล่นเป็นสาวแบงค์ไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
แต่ว่าณตอนนั้นคือโอเคละก็มันจับพลัดจับผลูหรือว่าจังหวะมันมาลองไปสอบดูแล้วก็ได้ทำงานแบงค์อยู่กี่ปีครับพี่
ค่ะ ค่ะ ตอนแรกก็ ประมาณห้าปีค่ะตอนแรกก็คิดว่าโหเป็นงานสบายเนาะอยู่ในห้องแอร์
ห้าปี อ่า
เย็นเย็นเย็นจริงๆค่ะ กลับบ้านดึกทุกวันค่ะ
อ๋ออ่าโอเค
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเอ่องานแบงค์นะครับเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ก็ต้องบอกทำงานหนักใช้ความรับผิดชอบสูง
หนักค่ะ ใช่ค่ะ
ทำงานอยู่ประมาณห้าปี
ประมาณห้าปีค่ะ
โดยรวมแล้วรายได้เป็นยังไง
รายได้ก็ไม่ตอบโจทย์อะค่ะ
อ๋อยังไม่ตอบโจทย์ด้วยแต่ช่วงแรกเราก็บอกว่าเรียนจบมาก็ทดลองทำดูก่อน
ค่ะแล้วอืม ใช่ ตอนนั้นไฟแรงก็คืองานอะไรก็ได้แต่พอดีว่าอ่าได้งานแบงค์
ครับ อืม
คิดว่ามันน่าจะโอเคกับเรา แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ค่ะ
มันไม่ตอบโจทย์มันไม่ตอบโจทย์
มันไม่ตอบโจทย์ ใช่ค่ะ
อืมคือหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าเราก็ทุ่มเทใช้ความรับผิดชอบเยอะเอ่อเมื่อกี้บอกเย็นเย็นด้วย
ค่ะ
<laughs> ทำงานดึก
<laughs> ใช่ค่ะ
มีเวลาให้กับครอบครัวไหม
บางทีกลับไปลูกก็หลับแล้วค่ะ
อ๋อลูกหลับแล้วอ๋อตอนที่ทำงานแบงก์มีลูกแล้วเหรอครับโอ้ยตายแล้วน่าเสียดาย
ค่ะ มีแล้วค่ะ
<laughs> โอเค
<laughs> เนาะ
อ่าก็ก็ก็ต้องบอกว่าเราก็มีเป็นคนคนหนึ่งที่เขาเรียกมีความรับผิดชอบแล้วก็ทำงานอย่างเต็มที่
ค่ะ ค่ะ
ตลอดห้าปีที่ผ่านมารู้สึกเป็นยังไงบ้างกับกับการทำงานหรือรูปแบบการทำงาน
รูปแบบการทำงานมันก็จะซ้ำๆเดิมๆเพราะว่าเป็นพนักงาน teller
ครับ
คีย์อ่า
นั่งหน้าเคาน์เตอร์รับตังค์
คีย์ใช่รับตังค์
ครับ
เก็บตังค์เก็บตังค์ผิดก็ต้องออกเองค่ะ
ออกเองอีกนับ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 ตังค์คนอื่นทั้งนั้น
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
นับพลาดนับขาด
ค่ะ
เราจ่าย
<laughs> ถูกค่ะ
<laughs> โอเค อ่าก็ก็เป็นธรรมชาตินะครับเอาแล้วเข้าสู่อาชีพประกันชีวิตได้ยังไงครับพี่
<laughs> ค่ะ ก็เอ่อเจ๊กบอะค่ะ
ครับ
เจ๊กบเป็นคนแนะนำตอนแรกที่บ้านก็ไม่มีประกัน
ครับ
ก็ตอนแรกตั้งใจว่าจะซื้อประกันเป็นเป็นราคาต้นทุน
อืม
ค่ะ ก็ทำไปทำมามาได้เรียนรู้จากบริษัทเอ่อเห็นโครงสร้างของรายได้ เออมันไม่ใช่นะ
ครับ
มันได้มากกว่านั้นค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับเอ่อตอนนั้นพี่เสียมบอกว่าเรากำลังเรากำลังทำงานอยู่
ค่ะ ค่ะ
ทำงานแบงก์อยู่ดีๆของเรานี่แหละปรากฏเจอกับเจ๊กบพี่กบของเรานะครับก็พี่กบก็ไปแนะนำบอกว่าเออมาชักชวนแต่ที่ชวนนี้ไม่ได้ชวนเป็นตัวแทนนะชวนเป็นลูกค้า
ค่ะ ค่ะ ชักชวนค่ะ ชวนเป็นลูกค้าก่อนค่ะ
ก็คือมาเสนอประกันให้กับเรานี่แหละ
ค่ะ
ผมผมมั่นใจว่าหลายท่านที่ฟังอยู่อาจจะสงสัยเหมือนผมก็สงสัยนะอ้าวแล้วปกติสาวแบงก์ก็ก็ต้องขายประกันไม่ใช่เหรอทำไมไม่ซื้อประกันเองล่ะ
แต่ตอนนั้นที่ที่ออกมาประกันเพิ่งจะเริ่มเพิ่งคือแบงก์อ่ะเพิ่งจะเริ่มให้พนักงานขายประกันแต่ว่าขายแบบว่าเอ่อความรู้ยังไม่ค่อยมี
อ๋อโอเค ครับ อืม
คือไม่มีเลยแหละ
อ่าต้องต้องบอกว่าช่วงที่พี่เซียมตอนนั้นที่อยู่ในในสายแบงก์อย่างนี้เป็นช่วงที่ประกันชีวิตยังยังไม่ได้เข้าไปเต็มที่มากนักเป็นช่วงกำลังเริ่มเริ่มกำลังเริ่มเริ่มและจังหวะนั้นเนี่ยโชคดีไปเจอพี่กบ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่เจ๊กบเนี่ยคือรู้จักกันมาตั้งแต่เล็กแล้วค่ะ
นะพี่กบก็ได้มีการชวน อ๋อเป็นเป็นเพื่อนกันรู้จักสนิทกันตั้งแต่เด็ก
ค่ะก็รู้เจ๊กบเป็นรุ่นพี่เนาะ
ครับครับอ่าก็แนะนำมาขายประกันเราเน่ะว่าง่ายๆเราก็เลยอยากจะเออซื้อประกัน
ค่ะ ค่ะ
ในราคาต้นทุน
ต้นทุน
<laughs> โอเคแสดงว่ามาขายประกันด้วยมาชวนไปเป็นตัวแทนด้วย
<laughs> ค่ะ
อ่าโอเคแล้วแล้วตอนที่เขามาชวนนี่เราตบเขาเรียกตบปรับรับคำทำเลยไหม
อ๋อทำเลยค่ะเพราะว่าซื้อสินค้าราคาต้นทุนไม่โดนบวกกำไร
อ๋อชอบตรงนี้ <laughs> อ๋อ โอเคแสดงว่าสาวแบงค์เป็นคนบริหารเงินเป็น
<laughs> ค่ะ
อ่าตอนนั้นก็เลยตัดสินใจทำอย่างนี้แจ้งอย่างเออหรือว่าพูดอย่างนี้ได้ไหมว่าลูกค้ารายแรกครับ
ค่ะ
ที่ที่เราขายก็คือตัวเราเองนี่แหละ
ใช่ค่ะตัวเราเองคนในครอบครัวแล้วก็ เอ่อแม่พอดีแม่เขาก็ฝากเงินกับแบงค์เขาก็บ่นว่าเนี่ยดูสิดอกเบี้ยก็น้อย
ครับ อ๋อ
แถมโดนหักภาษีอีกก็เลยแนะนำตัวสิบทับหกให้เขา
อืม ครับ
ก็โอเคค่ะตอนทุกวันนี้ยังโอเคชอบอยู่เลยค่ะ
<laughs> อ๋อโอเคในในฐานะที่เราทำงานแบงก์มาก่อนเราก็จะมีการเปรียบเทียบดอกบงดอกเบี้ยเห็นอยู่แล้วว่าโอ้ดอกเบี้ยแบงก์มันยังไม่ตอบโจทย์ฝากเงินไปในเงินวงเงินเท่ากันเนี่ยจำนวน
ค่ะ ใช่ค่ะ
return หรือเงินที่ได้กลับมามันมันยังไม่สมเหตุสมผลซึ่งถ้าเอา
ค่ะ
product ประกันไปไปซ้อนทับหรือไปเป็นเครื่องมือในการวางแผนทางการเงินสิบทับหกเราก็คือถือว่าใช้ได้คุณแม่ก็ชอบอยู่
ค่ะ ใช่ ใช่เพราะไม่ต้องไม่ไม่ต้องตอบคำถามเรื่องสุขภาพด้วยไงคะ
อ๋อ อ๋อดีตรงนี้ด้วย
ค่ะแล้วก็ดอกเบี้ยก็ไม่ต้องเสียภาษีได้รับเต็มเต็ม
ครับ อ่าโอเคเพราะว่าเงินได้จากการประกันชีวิตได้รับการยกเว้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเค โอเค อันนี้ก็คือเป็นเคสแรกๆ
จ้ะ
ขออนุญาตสอบถามทางพี่เซียมหน่อยว่าแล้วอย่างเคสประทับใจล่ะครับ มีไหม
เอ่อทุกเคสประทับใจหมดค่ะไม่ว่าจะเป็นเคสเล็กเคสใหญ่เนาะ
แหมตอบแบบนางงาม <laughs> โอเค
<laughs> เอ่อลูกค้า
เอาเคสที่ประทับใจที่สุดแล้วกัน
อ่าเคสที่ประทับใจก็ อ่าอย่างเคสที่ลูกค้าท่านหนึ่งเขาขายที่มาเนาะพอดีวันนั้นขายชนกับแบงค์ค่ะ
ครับ
ตอบได้เลยนะคะว่าแบบประกันของซัมซุงโดยเฉพาะเงินออม รับประกันได้เลยค่ะดีกว่าแบงค์ดีกว่าทุกที่
อืม
ค่ะในวันนั้นคือที่ไปขายชนกับแบงค์เนี่ยเราก็ถามเราก็ศึกษาแบบของเขามาแล้วก่อนที่เราจะเอาก่อนที่เราจะไปปิดลูกค้าไปที่แบงค์เลยค่ะ
ครับ ครับ อืม
เอ่อเอ่อเราก็ถามเจ้าเอ่อผู้จัดการว่า แบบของพี่อ่ะอายุครบเท่าไหร่คะ
ครับ
ซึ่งเขาไม่บอกความจริงกับลูกค้า
อ่า
ค่ะปกปิดปกปิดลูกค้า เขาก็อึกอักนะคะ
ครับครับ
สุดท้ายเขาก็ตอบมาแบบไม่ค่อยเต็มเสียงค่ะลูกค้าจะได้เงินคืนอายุเก้าสิบค่ะ
อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราเราย้อนเรื่องกลับไปหน่อยหนึ่งก็คือเมื่อกี้เราคุยกันอยู่ว่าเคสที่เอ่อทางพี่เซียมประทับใจอ่าเราก็เลยหยิบมาสักเคสหนึ่งก่อนเป็นเคสลูกค้าเป็นเอ่อนักธุรกิจนะครับแล้วก็ตอนนั้นที่เราไปเสนอโครงการประกันชีวิตของเราเนี่ยก็ไปเทียบกับที่อื่นแล้วก็ปรากฏว่าที่อื่นก็นำเสนอมาเราก็นำเสนอมานะครับเราก็เลยเข้าไปศึกษาแบบของที่อื่นก่อนว่าของที่อื่นเนี่ยจ่ายยังไงส่งเบี้ยยังไงอะไรต่างๆสุดท้ายทางทางบริษัทที่เขานำเสนอมาบริษัทอื่นเนี่ยเขาก็บอกว่าแบบนี้คือชำระเบี้ย
ค่ะ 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 เอ่อเขาบอกชำระเบี้ยประมาณสิบปีเอ้ย
ครับอันนี้คือตอนที่บอกลูกค้าแต่ว่าชำระจริงเป็นยังไงครับ
ใช่ค่ะ ชำระจริงอ่ะสิบปีจริงแต่ว่าอายุเก้าสิบถึงจะลูกค้าถึงจะถอนเงินได้
อ่า อ๋อโอเคก็เป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนแบบตลอดชีพใช่ไหมครับที่ว่าจ่ายเบี้ยสิบปีแต่ว่ารับเงินก้อนหรือจบสัญญาเนี่ยมันไปจบที่อายุเก้าสิบซึ่งอาจจะไม่ตอบโจทย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะบางคนบอกเก้าสิบนี่เริ่มไม่ไหวแล้วไปท่องไปเที่ยวอะไรไม่ไหว
<laughs> ใช่ ลูกค้าก็ร้องโอ้อะค่ะ <laughs> กว่าจะได้เงินคืน
อ๋อโอเค งั้นเราก็เลยเอา Product ของเราเนี่ยไปคุยเปรียบเทียบอีกครั้งหนึ่งซึ่งสุดท้ายแล้วลูกค้าก็
ค่ะเรา เราเปิดที่สิบทับหกนะคะแต่เราปิดสิบห้าทับแปดค่ะ
ครับ เอออันนี้น่าสนใจ บางท่านอาจจะเพิ่งเป็นคนฟังใหม่ๆสิบทับหกคืออะไรสิบทับหกเป็นแบบประกันที่คุ้มครองสิบปีจ่ายเบี้ยหกปีหมายความว่าพอจ่ายเบี้ยครบก็รออีกนิดนึงสิบปีได้เงินคืนอันนี้คือเราใช้สิบทับหกเป็นตัวเปิดใจ
ใช่ค่ะ ค่ะ หกปี รอสี่ปีได้เงินคืน ใช่ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วตอนที่ไปปิดการขายเราปิดการขายที่
สิบห้าทับแปดค่ะ
สิบห้าทับแปดก็คือคุ้มครองสิบห้าปีแล้วก็จ่ายเบี้ยหรือส่งเบี้ยเนี่ยแค่แปดปี
ค่ะ ส่งเบี้ย แปดแปดครั้ง
แล้วก็แบบประกันก็มันมีเงินคืนระหว่างสัญญาอะไรตรงนั้นด้วย
ทุกปีค่ะ
ทำไมทำไมเริ่มต้นด้วยเอ่อสิบทับหกแล้วลูกค้าถึงตัดสินใจที่สิบห้าทับแปดครับ
เพราะว่า ดูดูเหมือนสั้นนะคะ
อ่า
ดูเหมือนสั้น ดูเหมือนสั้นส่งสั้นแต่ที่เราเสนอสิบห้าทับแปดไปเพราะว่าพี่ขยับอีกนิดแต่ดอกพี่ได้เยอะกว่านี้นะเพราะว่าคือ
ครับ อ๋อผลประโยชน์มันมีมากกว่า
ในใจของลูกค้าลูกค้าต้องการเงินเพิ่ม
ครับ
ต้องการเป้าหมายของลูกค้าคือต้องการฝากเงินและได้เงินเพิ่มค่ะ
อืมอ๋อโอเค
ของเราตอบโจทย์ค่ะ
ผมชอบประเด็นนี้แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่พี่เสียมบอกเนี่ยไม่ใช่ว่าลูกค้าอยากได้อะไรแล้วเราจะทำอย่างนั้นเพราะว่าพี่เสียมบอกว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยลูกค้าส่งสัญญาณการซื้อว่าอยากจะได้แบบสั้นๆจ่ายสั้นๆแต่พอหลังจากที่เราคุยไปคุยมาเนี่ยสิ่งที่เราวิเคราะห์มาลูกค้าอยากได้ผลประโยชน์ที่เยอะกว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งลูกค้าก็พร้อมที่จะจ่ายมากกว่าถูกไหมครับอ่ะเราก็เลยเสนออ่ะเราก็เลยเสนอแบบประกันที่
แล้วก็ได้ทุนเพิ่มอ่าได้ทุนเพิ่มด้วย
ได้ผลประโยชน์เยอะกว่าทุนเยอะกว่าอะไรต่างๆและเหมาะสมมากกว่า
กว่าค่ะ ค่ะ
โอเคแสดงว่ารูปแบบการขายของพี่เซมจริงๆก็คือวิเคราะห์บนความต้องการหรือความจำเป็นลูกค้าจริง
ค่ะ คือวิเคราะห์ว่าลูกค้าต้องการแบบไหน
ๆอืม
อืม
อืมและลูกค้าก็ตัดสินใจทำมา
ทำเลยค่ะสองล้าน
บอกเบี้ยอุ้ยสองล้านกำไรถามเบี้ยประกันเท่าไหร่เบี้ยประกันสองล้าน
ค่ะเบี้ยสองล้าน
เบี้ยสองล้านไม่ใช่ทุนประกันนะเบี้ยสองล้าน
ไม่ใช่ค่ะ เบี้ยสองล้าน
ทุนประกันเท่าไหร่ครับ
ทุนประกันน่าจะประมาณเกือบแปดล้านรูปแปดล้าน
หมายความว่าถ้าลูกค้าเสียชีวิต ลูกค้าหรือคนที่ลูกค้ารักจะได้แปดล้าน
ค่ะ
โดยที่ลูกค้าก็จ่ายเบี้ยปีละสองล้านสองล้านนี้ไป
ค่ะ
แปดปี
แปดปี
ใช่ไหมแปดปีโอ้ลูกค้ามีตังค์มากๆลูกค้ามีตังค์มากๆอ๋อโอเคมีสตางค์ขออนุญาตสอบถามหน่อยจากเบี้ยประกันสองล้านเนี่ยเราได้ผลประโยชน์
<laughs> ลูกค้าเขาเพิ่งขายที่มานะคะ ค่ะ
รายได้จากงานประกันชีวิตในเดือนนั้นพอจะบอกได้ไหมครับ
เอ่อรายได้ในเดือนนั้นคูณด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของสองล้านเนาะ
ครับ
แล้วก็มี challenge อีกค่ะ
อ๋อโอเค
มี challenge อีกแล้วก็โบนัสอีก
อ่า อ่า
ค่ะรวมๆเป็นล้านนะคะ
เก็บเบี้ยประกันมาสองล้าน
ค่ะ
ได้รายได้บวก challenge โปรโมชั่นบวกอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเมื่อกี้เกือบล้าน
ค่ะเกือบล้านค่ะ
เดือนเดียวเกือบล้าน
ค่ะแล้วเขายังทำเอ่อยี่สิบเอ็ดทับยี่สิบเอ็ดมาอีกอีกเคสหนึ่งนะคะ
ทำต่ออีก
ห้าแสน
<laughs>
<laughs> ห้าแสนค่ะ
เอออยากได้ลูกค้าแบบนี้บ้าง
เพราะว่าบอกได้เลยค่ะแบบประกันของซัมซุงตอบโจทย์ที่สุดแล้วค่ะ
<laughs> อ๋อโอเคจริงๆตอนแรกฟังพี่เสียมเล่ามาผมก็นึกว่าเออลูกค้าอย่างนี้เบิร์ดเบิร์ดทั่วไปแต่จริงๆไม่ใช่เลยลูกค้าก็เลือกมีความเข้าใจแล้วก็ดูอีก
ค่ะ มี มีค่ะมีแบบเบิร์ดเบิร์ดก็มีอีกลายหนึ่งค่ะอันนี้ลูกค้าที่เรานับถือกันเคยทำงาน เอส ซี บี ด้วยกันแล้วก็เอ่อพี่เขาเปิดเคยชวนพี่เขาไปฟังคีแมนแล้วปรากฏว่าพี่เขา
ครับ
get
ครับ
แล้วก็เลยเขาพี่เขาก็เรียกโทรเรียกให้เราเข้าเอาไปอธิบายแบบ
ครับ
อธิบายแบบเสร็จ พี่เขาก็ตกลงทำ
อ่า
ตกลงทำโดยที่ว่า ไม่ได้ คือให้ให้ให้ความไว้วางใจเรามากเลยค่ะว่าเออจะเอาเลือกแบบไหนให้เขาที่เหมาะสมเขาไม่
ครับครับ คือแบบไหนก็ได้เอาหมด
ใช่ค่ะ
โหน่ารักมากเดี๋ยวนะผมทวนอีกทีนะ
<laughs> น่ารัก
ตอนแรกเมื่อกี้พี่เสียมบอกว่าอ่าลูกค้ารายแรกก็น่ารักแล้วนะครับลูกค้ารายสองน่ารักกว่าอีก
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือเราบอกว่าเออก็คุยคุยกันลูกค้าสนใจอยากจะฟังแบบคีย์แมนก็เลยพาเข้าไปฟังอันนี้คือบริษัทซัมซุงคือเรามีจัดคอร์สเปิดคอร์ส
ใช่ค่ะตอนนั้นอาจารย์ตะไปเปิดที่ระยอง
อ๋อโอเคเป็นคอร์สก็เรียก
แต่เป็นปีนะคะ
Money Talk ใช่ไหม Money Talk ก็คือเชิญลูกค้าเนี่ยเข้ามาฟังซัมซุงแล้วก็มีโปรแกรมในการแนะนำลูกค้าในการบริหารการเงินแบบ Keyman
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ การบริหารการเงินใช่ค่ะเอาไปเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทด้านนิติบุคคลค่ะ
อ่าโอเคให้นิติบุคคลทำ อ่า โอเคโชคดีพอดีวิทยากรท่านแรกก็ปูพื้นเรื่องนี้ไว้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้วิทยากรสองท่านเนี่ยพูดเกี่ยวเรื่อง Keyman นะเยอะเหมือนกัน
ค่ะ คีแมนแล้วก็ภาษีมรดกค่ะ
อ๋อภาษีมรดกด้วย
ค่ะ
อ๋อน่าสนใจน่าสนใจ
เพราะว่าภาษีอืม
ทีนี้เมื่อกี้เห็นพี่เสียมบอกว่าลูกค้ารายนี้ไปฟังมาแล้วก็ใช้เวลาอีกระยะหนึ่งในการติดตามเหมือนกัน
เป็นปีค่ะก็โทรคุยกันแต่จะไม่คุยเรื่องประกัน
อ่าก็คือถามสารทุกข์สุขดิบถามไปเรื่อยๆครับ
อยู่ๆค่ะอยู่ๆวันหนึ่งพี่เขาก็โทรมาว่าเขาเออลองมาคุยให้หน่อยเพราะว่าบริษัทเขาคงจะมีกำไรเยอะหาบิลค่าใช้จ่าย
อ่า โอเคก็จะหาค่าใช้จ่ายให้บริษัทคือพูดง่ายๆอ่ะให้บริษัทเนี่ยจ่ายเบี้ยให้กับตัว
ค่ะ ตัวกรรมการค่ะ
ตัวกรรมการแล้วก็เอาเบี้ยตรงนี้ไปลดหย่อนอะไรต่างๆกรรมการก็ได้ประกัน
เอาไปไป เป็นอ่าไปเป็นค่าใช้จ่าย ค่ะไปเป็นค่าใช้จ่ายที่เป็นบิลใบใหญ่และถูกต้องตามกฎหมายด้วยค่ะ
ครับครับ โอเค
ค่ะล้านห้าค่ะ
เอาได้อีกล้านห้าตอนนิดหน่อยนะแหม
นิดหน่อยนิดหน่อย
โอ้โห โอเคน่าสนใจ
ค่ะ
แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยในกลุ่มลูกค้านะถ้าถามว่าเอ่อลูกค้าที่ขายประกันแบบยากๆอะไรเงี้ยมีไหมก็คิดว่าพี่เสียมคงบอกว่ามีนั่นแหละแต่ที่ขายง่ายๆก็มีแล้วก็บอก
ค่ะ มีค่ะ มีค่ะ
อย่างเมื่อกี้รายแรกบอกโอ้สองล้านแล้วก็ซื้อมาเพิ่มอีกห้าแสน
ห้าแสนค่ะ
รายนี้ก็บอกว่าไปฟังคีย์แมนตามอยู่ปีนึงสุดท้ายก็ทำอีกล้านห้า
ค่ะ
ล้านห้านี่คือเบี้ยถูกไหมครับ
เบี้ยค่ะ
ไม่ใช่ทุนประกันนะ
ค่ะ
โอ้เบี้ย
ทำเบี้ยค่ะ
โอ้โอเค ผมนับไปนับมาถ้าขายกันง่ายขนาดนี้อะเอาเงินทองไปไว้ไหนเนี่ย เพราะอย่างเคสแรกนี่ก็รายได้เป็นล้านเหมือนกันเคสนี้ที่เก็บมาล้านห้านี่รายได้เท่าไหร่ครับในเดือนนั้น็
ก มันก็สิบมันเป็นสิบห้าทับแปดเนาะ
ครับสิบสองเปอร์เซ็นต์อีกสิ
ค่ะ สิบสองเปอร์เซ็นต์
รู้สึกเหมือนตัวพี่เสียมชอบขายแบบนี้สิบห้าทับแปด
ยี่สิบเอ็ดทับยี่สิบเอ็ดพี่ก็ชอบค่ะ
เอาก็ชอบเหมือนกันชอบเพราะอะไรครับ
ค่ะเพราะว่าเราใช้มูลค่าเงินสำเร็จ ที่อยู่ในตารางกรมธรรม์นะคะ
อืมอ๋ออันนี้เริ่มลึกแล้วครับ
เอาไป บอกลูกค้าว่าเราไม่ต้องลงทุนเราต้องลงทุนแค่ครึ่งทางพอค่ะ
อืม
เราไม่จำเป็นต้องลงทุนร้อยเปอร์เซ็นต์ลงทุนห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ผลตอบแทนใกล้เคียงกันค่ะ
อ๋อโอเคก็คือกำลังจะบอกแบบนี้ว่าด้วยความที่แบบประกันของซัมซุงเนี่ยมันตอบโจทย์แล้วก็มันมีความยืดหยุ่นเวลาเราไปเสนอขายลูกค้าเนี่ยเอ่อตามโปรแกรมของมันจริงๆมันจะยาวกว่านี้แต่พอเราไปคุยกับเขาเนี่ยมันมีการใช้เทคนิคบางอย่างในกรมธรรม์เนี่ยสามารถทำให้ลูกค้าเนี่ยเอ่อไม่ต้องจ่ายยาวขนาดเต็มโครงการของมันปรับมาเป็นครึ่งหนึ่งเนี่ยลูกค้าก็ได้ประโยชน์ที่ไม่แพ้กัน
ค่ะ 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 เหมือนเราเป็นนักลงทุนเนาะเราลงทุนแค่ครึ่งหนึ่งแต่เราได้ผลตอบแทนใกล้เคียงกันอย่างนี้โอเคกว่าเนาะ
ครับ อ่าแสดงว่าเรื่องพวกนี้ก็ต้องใช้องค์ความรู้บ้างเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็ความรู้ก็คือจากที่ สตาฟของบริษัทเราแหละค่ะ
อ่า staff ของซัมซุง
มาให้มาให้ความรู้ค่ะ
ครับ จ้ะ
ค่ะ สตาฟจากศูนย์สี่ค่ะ
โอเค โอเคศูนย์สี่ศูนย์สี่ส่งเข้าประกวดโดยเฉพาะโซนไหม
ค่ะ เอ่อก็ทุกคนเลยค่ะ
เออทุกคนนะครับน่ารักทุกคน
ทุกคนน่ารักทุกคนค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับอ่าทีนี้เอ่อเมื่อกี้เราคุยไปแล้วว่าเคสแรกคืออะไรเคสประทับใจคืออะไรนะครับ
ค่ะ
อยากจะสอบถามว่าถ้าวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ในมุมของลูกค้าเนี่ยสิ่งที่เขาตัดสินใจว่าทำไมก็ถึงมาซื้อประกันหรือเลือกที่จะให้ตัวพี่เซียมเนี่ยเป็นผู้ดูแลพอจะตอบโจทย์ได้ไหมหรือตอบได้ไหมว่าอะไรคือคีย์สำคัญ
อืม ที่สำคัญก็คือหนึ่งตัวตนของเรา
ครับ
เราเป็นคนพื้นที่เราได้เปรียบ
อืมอืม
ค่ะ แล้วก็ข้อที่สองก็คือแบบประกันโครงสร้างโครงสร้างของเออดอกเบี้ยที่ลูกค้าจะได้รับ
ครับ
คือเราชนะชนะค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวแบบชนะเลิศค่ะ
ตัวแบบชนะเลิศ <laughs> ครับ โอเคข้อที่สองข้อต่อไปล่ะครับมีไหม
ข้อต่อไปก็คืออาการดูแลหรือว่า จากสตาฟหรือว่าจากหัวหน้าหน่วยของเรา คุณนฤมลเจตวัฒนะแล้วก็คุณนันทนีสิทธารามที่เป็น จี เอ็ม ก็คือมีส่วนช่วยมีส่วนช่วยด้วยค่ะ คือเราจะมีการวางแผนการทำงานเป็นขั้นเป็นตอนค่ะ
อืมโอเคมีสามข้อนี้
ค่ะ
อ๋อมีสามข้อนี้นะครับก็สรุปอีกครั้งหนึ่งพี่เสียมบอกว่าเหตุผลหลักที่คิดว่าลูกค้าตัดสินใจนะครับที่จะร่วมหรือว่าตัดสินใจทำประกันกับเราหนึ่งเรื่องความเป็นตัวตนของเราความอยู่ในพื้นที่ความน่ารักของเรานั่นแหละเอาว่าง่ายๆข้อต่อมาก็คือเรื่องของตัวระบบในการทำงานต่างๆความมั่นคงบริษัทด้วยมีสตาฟที่น่ารักมีแบบประกันที่ดีนะครับตอบโจทย์ลูกค้าก็คือต้องบอกทุกอย่างมันพร้อมสรรพนะครับกลับเข้ามาทีนี้ทราบมาว่าตัวพี่เซียมเองติดคุณวุฒิ
ค่ะ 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 แล้วก็ความมั่นคงของบริษัทค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ็ม ดี อาร์ ที ด้วย
อ๋อใช่ค่ะ
ช่วยช่วยเล่าถึงคุณวุฒินี้สักนิดได้ไหมครับว่าคุณวุฒิ เอ็ม ดี อาร์ ที หมายถึงอะไร
คุณวุฒิ เอ็ม ดี อาร์ ที คือเราจะต้องทำเบี้ย
ครับ
ให้ได้ปีหนึ่งสองล้านขึ้น
ครับ
ค่ะ เราถึงจะติด แต่ทีเนี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะการที่เราจะติด เราก็จะต้อง เอ่อหนึ่ง เราต้องมีเป้าหมายถูกไหมคะ
อ่าถูก
อ่าสองหนึ่งก็ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยค่ะ ต้องขอบคุณลูกค้า <laughs> ขอบคุณ
<laughs> ไหว้สวยๆเลยครับ
ขอบคุณทีมงานขอบคุณหัวหน้าหน่วยของเราเจ๊กบนฤมลเจตวัฒนาแล้วก็คุณนันทนีศรีธารามที่ช่วยผลักดันเรารวมทั้งสตาฟศูนย์สี่ทุกท่านนะคะ
อ่า ครับ ครับ
ที่ช่วยเหลือในหลาย ๆ เรื่องค่ะ
อืมอ่ากำลังผมผมขออนุญาตอธิบายอย่างนี้ก่อนนะบางท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับเอ่อจริงๆแล้วเรามีคุณวุฒิระดับโลกนะครับชื่อคุณวุฒิ
ทำ ค่ะ
เอ็ม ดี อาร์ ที นะครับมาจากคำว่า
ค่ะ
Million Dollar Round Table นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นคุณวุฒิที่ถ้านักขายท่านใดนะครับที่เก็บเบี้ยประกันเนี่ยเป็นไปตามเอ่อตามประกาศหรือตามเป้าหมายที่กำหนดนะครับก็จะติดคุณวุฒิตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งคุณวุฒินี้เนี่ยจะเป็นคุณวุฒิที่ทั่วโลกต่างยอมรับสามารถไปลงในนามบัตรใส่สูตรอะไรต่างๆนะครับลงในตรงนั้นตรงนี้ก็เป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยพี่เซียมเองก็ติดคุณวุฒินี้ด้วยนะครับแล้วก็พี่เซียมก็ได้ขอบคุณทีมงานขอบคุณต้นสังกัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดนะครับซึ่งอันนี้เป็นความน่ารักเลยทีเดียวนะครับ
อืม
เอ่อช่วงสุดท้ายครับพี่เสียมขออนุญาตก็เมื่อกี้ขอบคุณไปแล้วไม่รู้ขอบคุณหมดหรือยังนะครับ
ค่ะ
ก็เอ่ออยากจะให้พี่เสียมนะครับแนะนำเอ่อในเรื่องของสิ่งที่คนใหม่ๆที่กำลังฟังหรือรับชมไลฟ์ตรงนี้นะครับอยากจะสนใจว่าเออเนี่ยอยากจะเข้ามาสำเร็จเหมือนพี่เซียมบ้างนะครับจะต้องทำยังไงบ้างต้องเริ่มจากอะไรนะครับช่วยแนะนำคนใหม่ๆหน่อยว่าต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะเอ่อในฐานะที่พี่เสียมเป็นผู้ประกอบการนะคะ เอ่อเราก็เหมือนผู้ประกอบการก็เหมือนแม่ค้าเวลาเราซื้อสินค้าเราก็อยากซื้อสินค้าราคาต้นทุน ใช่ไหมคะไม่ต้องบวกกำไร
ครับ
แต่ที่ทั้งนี้ทั้งนั้นผลเอ่อผลพวงที่ตามมาคือเรามีเพื่อน เรามีญาติที่เป็นนักธุรกิจหรือไม่หรือไม่ต้องนักธุรกิจก็ได้ค่ะที่เขาอยากซื้อประกัน
อืม
เอ่อวันนี้ถ้าเราไม่ขายเราไปแบงก์เราก็โดนขายเราก็ถูกขาย
ครับ ครับ
แล้วถ้าวันนี้เรามีลายเส้นเองเราไปสอบเองก็เหมือนเรามีใบขับขี่
ครับ
พร้อมที่จะขายได้ตลอดถูกไหมคะ
ครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะแล้วก็โครงสร้างรายได้ของซัมซุงประกันชีวิตตอบโจทย์ค่ะ
ครับโอ้ชอบตรงนี้ชอบตรงนี้
ใช่ค่ะ
ก็คือย้อนกลับมาในมุมพี่เซียมยังยังเป็นมุมเดิมนะตั้งแต่ตอนแรกที่เราคุยกันจนถึงช่วงท้ายนะครับพี่เซียมก็ยังบอกว่าเราเองเป็นเหมือนผู้ประกอบผู้ประกอบการนะครับเวลาเราอยากซื้อสินค้าอยากจะได้อะไรเนี่ยก็อยากได้ในราคาต้นทุน
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมในราคาต้นทุนและยิ่งปกติมันเป็นการเปิดโอกาสด้วยเพราะว่าในวันนี้ถ้าพูดกันตรงๆประกันชีวิตเนี่ยก็มันสัมผัสง่ายขึ้นมันพบเจอง่ายขึ้นวันนี้ถ้าเราไม่ขายคนรอบๆข้างของเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังไงคนรอบๆข้างของเราเนี่ยก็ก็มีคนที่รอขายอยู่
เราไปแบงก์ จ้ะ เราไปแบงก์เราก็โดนถูกขายถูกไหมคะ
ครับครับ
ถ้าเราถ้าเรามาเป็นตัวแทนเอง
อ่า
เรามีรายได้จากค่าคอม
ครับ
มีรายได้จากโบนัส
ครับ
ท่องเที่ยวต่างประเทศที่บริษัทซัมซุง
นั่น
ทำจ่ายให้เราได้เราไปเที่ยวต่างประเทศคือ
ครับ
คุ้มค่ะ
คุ้มค่า <laughs> โอเค
<laughs> คุ้มค่าค่ะ
ฉะนั้นฉะนั้นกำลังจะบอกว่าเราเราเป็นลูกค้าที่มาเป็นตัวแทนเองซื้อเองใช้เองเนี่ยก็คุ้ม
คุ้มค่ะ
หรือเราจะไปแนะนำบอกต่อให้คนรู้จักคนใกล้เคียงเนี่ยหลายคนก็ถูกขายอยู่แล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นการที่เรามาแนะนำบอกต่อเองเนี่ยในส่วนตรงนี้อ่ะเราก็มีส่วนช่วยนะครับที่ทำให้เขามีความคุ้มครองด้วยตัวเราเองก็มีรายได้จากตรงนี้ด้วยนะครับเอ่อพูดถึงรายได้ก็น่าอิจฉานะเพราะเมื่อสักครู่ที่พี่เซียมก็บอกว่าโอ้โหเอานี้ไม่นิดแหละครับไม่นิดอันนี้ไม่นิดอันนี้ไม่นิดนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับในส่วนตรงนี้ด้วยสุดท้ายครับอยากจะฝากเรื่องของเป้าหมายนะครับเป้าหมายว่าพี่เซมเองมีเป้าหมายหรือมีอนาคตมองยังไงไว้กับซัมซุงบ้าง
ค่ะ จ้ะ ค่ะ นิดหน่อยค่ะนิดหน่อย ค่ะ อนาคตกับเป้าหมายของซัมซุงพี่จะพยายามแนะนำ recruit คนที่เป็นนักธุรกิจ
ครับ
หรือว่าจะเป็นสำนักงานบัญชีที่พี่มีลูกทีมเป็นสำนักงานบัญชีเหมือนกัน
เอามีด้วยเหมือนกัน
มีค่ะที่เขา ทำเกี่ยวกับคีย์แมนเพราะว่าตอนนี้ทุกวันนี้ภาษี
ครับ อืม
มันก็อยู่คู่กับเราเนาะ
ครับ
ทำยังไงก็ได้ที่เราจะบริหารภาษีหรือว่า บริหารเงินของเรา
ครับ
ค่ะ
ก็มีเขาบอกมีตลกร้ายนะครับ <laughs> ตลกร้ายบอกว่าเอ่อของสองสิ่งครับที่มนุษย์เราหลีกหนีไม่ได้เขาบอกหนึ่งคือความตาย
กับ
สองคือภาษีนะครับ
ภาษีใช่ค่ะ
ก็วิทยากรท่านแรกวิทยากรที่สองพูดคล้ายๆกันนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นความรู้นะครับเป็นประสบการณ์ที่มาร่วมกันแบ่งปันนะครับแล้วก็เราก็จะสัมผัสได้ว่าวิทยากรทุกท่านนะครับก็อบอุ่นแล้วก็มาแบ่งปันความรู้ดีๆนะครับแนวทางการทำงานดีๆนะครับให้กับทุกท่านเหมือนกันช่วงสุดท้ายครับ
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายแล้วนะครับก็อยากจะให้พี่เซียมนะครับขอบคุณอีกรอบหนึ่งอยากจะขอบคุณใครบ้างเชิญครับ
ค่ะ สุดท้ายและท้ายสุดค่ะต้องเอ่อขอบคุณ พี่น้องในบ้านแล้วก็คุณแม่
ครับ
ค่ะแล้วก็ เจ๊กบนฤมลคุณนฤมลเจตวัฒนะแล้วก็คุณนันทินีศรีธาราม
พูดบ่อยมาก ครับ
คือเจ๊กบเป็นต้นน้ำค่ะ
โอ้น่ารักนะครับ
ค่ะแล้วก็ถ้าวันนี้ไม่มีลูกค้าเราก็จะไม่มีวันนี้เหมือนกัน
โอ้อันนี้ต้องขอบพระคุณอย่างมากคุณลูกค้าทุกท่าน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ โอเคนะครับน่ารักเลยทีเดียวก็สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะขอบคุณวิทยากรอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณนะครับที่มามอบความรู้และก็แบ่งปันประสบการณ์ดีๆแบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ก็ฝากนะครับฝากอนาคตซัมซุงนะครับไว้กับตัวพี่เซียมด้วยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับขอบพระคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>